สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้น้องทามนี่จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย3ฟอ ร้านก๋วยเตี๋ยว3ฟอตั้งอยู่บนถนนเทพกษัตรีในยาง ตำบลสาคู อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เป็นร้านอาหารที่จำหน่ายอาหารที่หลากหลาย มีทั้งก๋วยเตี๋ยว อาหารอีสาน รวมไปถึงอาหารตามสั่ง เรียกได้ว่าหากมาที่นี่ก็จะได้ครบจบที่เดียว ตัวร้านมีที่จอดรถกว้างขวาง มีบริเวณที่สะอาดสะอ้าน แม่ค้าก็ยังเป็นมิตรกับลูกค้า มีรอยยิ้มสดใสคอยต้อนรับลูกค้าอยู่เสมอ
หาร3ฟ ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ ที่ให้ กู้เงินมาใช้หมุนเวียนใช้จ่ายในร้านค้าค่ะ ได้เงินกองทุนนี้มาก็ได้มาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็ มีที่นั่งที่อะไรตอนที่เราเสนอไปขอซื้อโต๊ะเก้าอี้อะไรเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำนะคะ พวกที่ว่ากลุ่มสตรีอะไรอย่างกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยค่ะ ถ้าอยากจะไปกู้อะค่ะดอกเบี้ยถูกมากนะคะ แต่เราต้องทำตามสัญญาที่เขาข้อกำหนดไว้ให้เราว่า ต้องส่งตรงต่อเวลานะคะ ดอกเบี้ยถูกมากอะค่ะ ดิฉันขอขอบคุณมากค่ะ
หากใครที่ผ่านมาแถวตำบลสาคู ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย3ฟอกันด้วยนะคะ